นี่มันแตกแล้ว โอ้ นอนก็แตกแล้ว โอ้โห นี่ ลูกโป่ง โอ้โห กำลังใหญ่นะ กำลังใหญ่นะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอมันแตกก่อน เดี๋ยว โอ้โห
ลูกโป่งน้ำ
สุดยอดเลย
ลูกโป่ง
ลูกโป่งน้ำไง โอ้โห เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ได้แล้ว
ไม่ต้องจับมัน
ทำไมอ่ะ
รอมันใหญ่ มันจะใหญ่เท่าไหร่ล่ะ มันจะใหญ่เท่าไหร่
มันเหมือนลูกบอลเลย
ดู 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 ปกติถ้ามียางก็รัดตรงนี้ นี่ รัดตรงนี้ โอ้โห อย่าไป อย่า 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 เดี๋ยวมันโตก่อน เดี๋ยวมันโตก่อน
เฮ้ย จะใหญ่แล้ว
เดี๋ยวมันใหญ่ๆ เลย โอ้โห ดูนี่อะไร โอ้โห
อย่าจับ
โอ้ อย่าจับ อย่าจับ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยว เดี๋ยว
อย่าจับ
เดี๋ยวมันจะแตกยังไง
จะแตกอะ
รอมันแตกก่อน เออ ตัวนี้เขาเล่น โอ้โห เปิดน้ำใส่ อย่าไปจับมัน เดี๋ยวมันจะแตกแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
โอ้ อาบน้ำเลย อาบน้ำเลย
เฮ้ย ตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่ปุ้มแล้ว
เดี๋ยวมันรอตุ้มเลยอะ
นี่ไง
เดี๋ยวรอมันก่อน รอมันก่อน อุ้ย <laughs> ฉีดอะไรนะ เดี๋ยวฉีดให้ โอ้ ปืนปลอมกระสุนไม่ตรงเลย
เฮ้ย คุณใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว
เออ รอมันก่อนดิ โอ้โห เริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้ว
อย่าไปอยากคอยนะ ไปซื้อมาสองอัน
ซื้อไหนล่ะ
ซื้อสองอัน
เออ
ใหญ่แล้ว
ใหญ่จริง ใหญ่จริง โอ้โห
แน่นอน
ไม่ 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อที่อาบน้ำไง เดี๋ยวไปปะที่อาบน้ำเรา โอ้
แล้วเอาลูกโป่งมาปักน้ำตรงนี้ ผมจะเตะเลย
โตมาก
ได้ยังไง
เดี๋ยวให้มันแตกเลย ตุ้มเลยไง
ไม่เห็นแตกเลย ปล่อยมันสาดี
น้ำไม่ถึงเหรอ น้ำก็ได้อยู่นะ
น้ำมันเลื้อย
โอ้โห เนี่ยฮะ ดู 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 โอ้โห อื้อหือ
โอ้ มีน้ำมัน
รถไม่มีน้ำมัน
โอ้
โตมาก โอ้โห โตมาก โตมาก โต ยิ่งโตเลย สุดๆ เฮ้ย เดี๋ยวให้มันสุดนี่ตรงนี้ก่อน นี่ ตอนกลางวันนี่พอดีน้ำมันโซลาร์เซลล์ไง โซลาร์เซลล์น้ำมันไหลดีไง ไม่ใช่น้ำบาดาลไง โอ้โห แม่งแบบโต นู่นน่ะ เฮ้อ โอ้โห
ใช่ เดี๋ยวผมเหยียบแตกเลยนะ
เออ เหยียบแตกไงอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเหยียบ เดี๋ยวมันจะแตกไง
โอ้ ใหญ่แล้ว ผมขอไปบอกจูเนียร์ก่อนนะ
ไม่ ไม่ได้ พ่อจะอาบน้ำอยู่ โอ้ เริ่มใหญ่เลย เริ่มใหญ่มาก โอ้โห ลูกโป่ง 5 บาท ใหญ่สุดๆ โอ้โห เฮ้ย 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 เดี๋ยว ไม่ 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 เอาออก ออก
ให้มันแตกอะ
เดี๋ยวรอมันแตกก่อนไง ตูม ระวังนะ มันจะตูมนะ
เออ พ่อจะทำยังไง
โอ้ เต็มถังเลย แบบดี แบบสุด แล้ว โอ้ เต็มแล้ว ทัพจะนอนเหรอ
ใช่
นอนเลย
จริงเหรอ
จริง แตกไหม อุ้ย ไม่แตก เอ้ย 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 แม่งโคตรโต โคตรโต พูดนะ ลูกโป่งแม่งโคตรโต โอ้ นอนได้เลย เอ้ย ไม่แตกนะ เฮ้ย ไม่แตก แม่งโคตรโต โคตรโต ลูกโป่งใหญ่ไง ยกได้ไหม ยกได้ไหม
ไม่ เฮ้ย ไม่อยากใกล้กิ้งกือ ไม่อยากใกล้กิ้งกือ
โอ้โห แล้ว แล้ว แล้วดู เฮ้ย โคตรโต ลองไปเหยียบมันดูดิ มันแตกไหม โอ้ นอนก็ไม่แตกอะ โอ้โห สบายเลยเรา โอ้โห ลูกโป่งดีนะ ลูกละ 5 บาทเนี่ย ไม่แตก
ตรงกลาง
เออ เหยียบก็ไม่แตกไง
อยากเอาไม้จิ้มฟันมาแตก
โอ้ย ไม่ได้ มันแตก ไม้จิ้มฟันมันแตกไง เอาไว้เล่นสงกรานต์ไง เฮ้ย อ้าว พอแล้ว ดู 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 ให้มันหลุดเอง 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 อย่าไปดึง อย่าไปดึงดิ
พ่อ ข้าดึง ข้าดึง
ไม่ได้ ไม่ได้ ดึงไม่ได้ ดึงไม่ได้